ให้ยายสมอนมาแบกไปทีละสองตัวได้ มันมีทางลัด
อันนี้ อะไรนะพูดใหม่
มันมีทางเดินลัดได้
<laughs> ไปเร็วๆยกไหวเหลือสองคน เอา
ไม่ไหวก็ต้องไหว
ไม่น่ายก
มาเอาโต๊ะกินข้าวไปไว้ที่บ้านเช่านะคะ
ยกยากเพราะว่ามันขึ้น
ตอนนี้เราก็มาเอาแล
ไม่ได้อ้ยู่ตรงนี้แหละ
ว เพราะว่าตอนขนมาน่ะ ให้รถอีกคันหนึ่งเขาขนมาแล้วพวกยายไม่ได้ตามมา ก็เราก็เลยมาค้างอยู่บ้านยายฮันนี่นะคะ ตอนนี้ก็
เพราะว่าคนเขาไม่รู้ว่าบ้านไหน
คน ขนของมาให้เขาไม่รู้ว่าบ้านเช่าเราอยู่ไหน เขาก็เลยมาลงบ้านยายฮันนี่ไว้ เสร็จที่นี้พวกยายก็ต้องมายกอีกรอบหนึ่ง <laughs> มันหนักมากนะคะ
ไม่รู้จะไหวหรือเปล่าน่าจะไม่ไหว
นี่เอานี่ออกก่อนไม่ดีเหรอ
ลองดู
ลองดู
เดี๋ยวก่อนนะคะไหวไหมถ้าไม่ไหวเดี๋ยวจะเรียกคนมาช่วยอีก
ดูถ้า
ไหวอยู่
ไหวอยู่ไหวอยู่ ตอนวันนั้นก็
ขึ้นสูงนู้นเราไม่แน่ใจ
วันนั้นแม่อะไรนะแม่หวังก็เป็นคนยกนะนั่น ยกใส่รถแม่หวังนะยก
มันจะยากตรงนี้แหละ
มันก็หนักอยู่สมควรอยู่เนาะมันก็ ตะแคงหรือหงายท้องหงายท้องความ
ใช่ต้องหงายท้อง
หงายท้องอ่ะคุณตา
มันจะเอาไง
ต้องหงายท้องอย่างนี้ถึงจะขึ้นได้
เอาขามันขึ้น
ว่าผมต้องหาวิธีว่าขึ้นไปอยู่บนรถหนึ่งคนไหม
ใช่
แล้วทีนี้ถ้าผมขึ้นเอาขึ้น
ให้ยายสมอนขึ้นไปอยู่บนรถ
เดี๋ยว
เดี๋ยวว่า
ยายจะตั้งกล้องก่อน
เอา
คิดได้นะเสือ
ให้ยายสมอนไปอยู่บนรถ
เราต้องขึ้นในบนรถคนหนึ่ง
นี่นะคะโต๊ะกินข้าวนะคะ
ก็ไม่ต้องนอนก็ได้แล้วขึ้นบนรถแล้วอย่างน้อยๆ
เสือคือ
ด้านนี้มันก็ลงบนกระบะเอง
ครับ
เดี๋ยวมันก็จะลูดลงให้ตะแคงให้มันตะแคง
ยายสมอนไปอยู่บนรถ
เฮ้ย
ใช่ถูกแล้ว
อ้าวจริงเหรอใช่เหรอ
<laughs> จริง
ใช่เหรอ ใช่เหรอคุณตา
ใช่ยายสมอนไปอยู่บนรถ
โอ้
แล้วข้างล่างจะได้ดันขึ้นไปอย่างนี้
มันต้องพลิกก่อนนะ น้อง
เอาไม่ต้องพลิกก็ได้มั้งเอาขา
ไม่ต้องพลิกก็ได้
โอ้ไม่พลิกเหรอ
หรือว่า เอา
จะตั้งไปเลยเหรอ
หนึ่งสองอึ๊บเห็นไหมมันก็ได้อยู่
โอเค
เห็นไหม
โอ้
บอกแล้ว
ไม่ใช่ของเล่นนะนี่
ก็บอกแล้วต้องให้ยายสมอนไปอยู่บนรถ
เอาไม่ของเล่นแล้ว
อ้าว
หนึ่งสอง
1 2 3 โอ้ เอาไปแบบนี้เลยเหรอ
ได้
เดี๋ยวให้ยายออกก่อน
เอา รอดระวัง
<laughs>
ไปเลย
เอาแล้วตั้งแบบนี้ไปเลย
ไปอีกได้มันเหลือเยอะอยู่
ไม่ตั้งแบบนี้นะเพราะว่ามันไปไม่ได้
โอเคเออน่ะมันจะวิ่งไหม
อ๋อจะวิ่งใช่ไหมมันจะเลื่อนเหรอ
ใช่
ไม่น่าเลื่อน ถ้าเลื่อนก็จับไปคนหนึ่ง
อ๋อก็นั่งจับ
นั่งจับคนหนึ่ง
ก็เสือก็นั่งทับไป
ไม่นั่งจับนั่นแหละไม่ต้องนั่งทับ
เอา ตัวเล็กมาใส่ยายจะล็อกเอาใส่ก็ได้เอาไปเลย
แล้วทีนี้ตัวเล็กใส่ไปบ้างไหมใส่ได้ตัวสองตัวไหม
เอาตัวเล็ก
เอาได้เอาได้
ตัวเล็ก
เอามาเลยรอรูตรง
ตัวเล็กใส่ตัว
เอาตัวเล็กไปสักสองตัวสามตัว
นี้เหลือเยอะ เนี่ยได้
เอาเท่าที่ใส่ได้
ค่ะตาตรงนี้
เอา
ได้ตรงนี้นะคะ โอเคเอาขามันลงเอาขามันลง เหมือนกับนั่งกินข้าวเลย
ไม่ใช่
จากซอย3บ้านยายฮันนี่ไปซอย4บ้าน
ไม่ได้
ดันไป
3 สอ
ดันอันนี้ไปก่อนเดี๋ยวใจเย็นๆโอเค
ก็ 5 นาที ตามหลักแล้วมันแค่5 นาที
โอเคนะคะได้ อันนี้ซิดแล้วได้ไปตรงนั้น ได้อีกตัวหนึ่ง ได้อีกตัวหนึ่งนะคะลุง
เผอิญว่า ไอ้ท้ายปิกอัพ
คนที่เขาขนมา
นะท้ายปิกอัพมันเปิดไม่ได้นะฮะทุกคนนะฮะ นะสำหรับท่านที่ดูก็อาจจะงงว่าอ้าวทำไมไม่เปิดท้ายล่ะจะได้วางง่ายๆนะฮะเผอิญว่าท้ายมันเสียนะฮะประเด็นนะฮะ
ขายเปิดไม่ได้นะคะเพราะว่า เอามาอีกได้ค่ะเอามาอีกได้ค่ะ
เหรอ
ได้ค่ะเอามาเลย
ไปให้หมดเลยเหรอ
ใช่ เสือก็ไปช่วยพี่เขายกสิ
ไม่ต้องอธิบายด้วยไง ไม่ต้องการอธิบายไม่งั้น FC งง
เอามาตรงรูนี่แหละตรง
ตรงนี้นะ
ยายยืนอยู่นี่แหละค่ะ
ได้นะ
ใช่ค่ะเอามาตรงยายนี่แหละเอาลงนี้ ค่ะ เอ๊นี่แหละ
ยังไงดีนี่
เอียงมาหายายเอียงหน้าเอียง เดี๋ยวเอาออกก่อนเอียงเอียงเข้าโอเคแบบนี้เลยค่ะนี่แหละ ไม่เป็นไรโอเคนี่แหละ เดี๋ยวก็นั่งจับไปเดี๋ยวมันก็วิ่งลงนะ
อืม
พอเข้าใต้นี้น่าจะได้นะ เข้าใต้ น่าจะพอ
จะได้มีที่ล็อก เนี่ยต้องทำเหมือนยายมันวิ่งไปไม่ได้มันเห็นไหม
อืม
ถ้าทำแบบนั้นมันก็วิ่งลงข้างล่างนะคะ
อืม
เนี่ยทำเหมือนยายมันวิ่งไปไหนไม่ได้
อันนี้ถ้าเราใส่ใต้ได้ไหม
ได้
มันคาขามันค่ะเดี๋ยวมันไปไหนไม่ได้
พื้นที่มัน
เอาขามันเข้าไป
นี่ไงขามัน
อย่างนี้ได้ไหม
เกี่ยวกันอยู่ค่ะ
อ๋อ เฮ้ยเอาฝั่งพนัก
เอาพังพิงอ่ะ
เออได้อยู่
แล้วก็เสือก็นั่งกลับไปโอเคแล้ว
อ๋อ
เอออันนั้นน่ะได้ไหม
เสือก็ขึ้นมานั่งตรงบนนี้
อันนั้นเอาไปไอ้ตรงเนี้ยไปไว้ตรงยายสมอนได้ไหมเนี่ยไอ้ตำแหน่งเนี้ย
มันก็นั่ง
ตรงยายเหรอไม่ได้
นี่ตำแหน่งเนี้ย
จับไปสองคน
ไม่ได้ไม่ได้
โอ้ยจับไปก็ได้มั้ง
จับไป
เดี๋ยวยายจะออกค่ะเสือต้องขึ้นมานั่งบนนี้
จับไป ไม่นั่งตรงนี้แล้วก็จับอย่างนี้
โอเคได้
เออได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่
เอากล้องมาให้ยายถือก็ได้ยายก็อยู่ตรงนี้แหละ
โอเคได้
ยายขอลงก่อน เดี๋ยวเปิดประตูให้นะคะ ยายลงยังไม่ได้ จะลงท่าไหนยังไม่รู้เลยนะ
ลงท่าไหนก็ลงไปกระโดดตีลังกา3ล้อ3ตลบยังไงก็ทำไป เปิดประตูก่อนแล้วก็เอาของที่อยู่ตรงทางเดินออกจะได้เดินไปสบายๆ ต้องเอาประตูต้องเอาไอ้นี่หมุนนุนไว้อันหนึ่งตัวหนึ่งก่อน นี่โอเค
ยายว่ามันแค่นะเสือ วัดประตูที่เอาผ้าที่จะมาวัดของแล้วไปวัดกับของโต๊ะ เชื่อยาย เข้าได้
ได้
วัดก่อนยายให้บอกให้วัด
มันดี
เนี่ยตะแคงมันขา
นี่ตะแคงขาเขาทีละข้าง ไม่ต้อง
ยกเลยยาย
ยกไปยายสมอนยกไปเร็วๆ
หนักจนให้ยายยกของหนัก
ไม่หนักหรอกของทุกอย่างไม่มีของหนัก
โอ้ย
ทุกอย่างมีแต่ของเบาๆ หนักตรงไหนเนี่ยยกมือเดียวยังได้เลยเนี่ย เบาจะตาย
มันหนักนะใครว่ามันเบา
ยกนิ้วเดียว
เอ้ยเนาะ หมดแล้วบอกมันมี10คนมี6ตัว
เอายายลงมา
อีกเหลืออีกหนึ่งตัวเอ๋
มายกโต๊ะก่อน
น่าจะได้มั้งสองคน
อ่ะเดี๋ยวให้ยายสมอนโชว์ฝีมือการยกนะฮะ
ฮะ
ให้ยายสมอนออกแรงเต็มที่ไปเลย
ไปลงไป เอาพ่อลงมา
เอาไม่เป็นไรเดี๋ยวอยู่ตรงนู้นก็ได้
เดี๋ยว
หนึ่ง สอง
อ้าวอึ๊บ โอ
เดี๋ยวเราก็จะพักไว้ก่อนแป๊บหนึ่ง
้
พักไว้
เดี๋ยว
แล้วทีนี้มารับช่วงต่อตรงนี้
โอเค
ใช่ฮะ
ต่อไปต้องมารับ3 คน
ฮะ
เอาเร็วเร็ว
ต้องรับ3 คนยายสมอนอยู่ตรงนี้
ตาบอกว่าเร็ว ฮะ เอาต้องลงมา
เสือจะแบกตรงกลาง
หนึ่งสองสาม
หนึ่ง
เอาเดี๋ยวนี้ผมปล่อยแล้วนะผมโอเคนะโอเคนะ
ได้ เอา
เอาโอเคนะ
โอ้
ผมปล่อยแล้วนะ
ไป
ระวังระวังระวังนั่งก่อนนั่งก่อน
พ่อเจ้าเด้อ นั่งลงคอ
นั่งก่อน
อ้าวเสือหายไปไหน
เสือหาย FC
เสือหาย
เอาเดี๋ยว
ว่าคอเจ้า เดี๋ยวเอาภาพนิ่งให้อันหนึ่งอยู่ตรงนั้นแหละเอาภาพนิ่งให้ โอ้เสียงหอบเนาะ เอาท่ามุดออกมาเมื่อกี้นะคือแท้ โอ้มันหนักเด้อพี่น้องเอ้ย
นั่นเลย
มันเข่าได้บ่เหรอ
เขาได้เขาได้
โอ้โห เข้าทีละ2 ตัวยังได้เลย
ใช่เหรอ มันแมนอยู่บ่
มาเอา2 ตัวมาเสือจะยกให้ดู
อ่
โอ้ยประตูแค่นี้ยังบอกเข้าไม่ได้ยายสมอน บอกแล้วเข้าทีละ2 ตัวยังเข้าได้
ถอดรองเท้า
เอาไปนั่งวางไหนนี่
แล้วเสือไม่เดินหน้าก่อนล่ะ
ฮะ
ต้องเบี่ยงดิ
เอาขอให้มันขึ้นมาก่อนมาเบี่ยงก็กลางทางได้ยังไง นี่จบด็อกเตอร์มานะ
อ่ะ เออเหรอ คิดว่าจบป.2มาเหมือนยาย จบป.2 มาอ่านไม่ได้
เข้าในไหม
ไม่ต้องเอตะแคง
เห็นไหมเถียงยายดีนะ
เข้าในใช่ไหม เข้าในใช่ไหม
มันก็ต้องตะแคงสิ
เอาเข้าในใช่ไหม
ครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อตะแคงตะแคงเอา
ตะแคงโอ้เห็นไหม
ไปที่ละขา
ติดขาไหมถ้าขายาวเข้าได้ไหม
เอา
อ่า
โอ้ยยายสมอน อย่าเถียงเสือ
เหรอโอเค
เสือรู้ทุกอย่างในโลกนี้
เออเหรอมีอะไรที่เสือไม่รู้ใช่ไหม อ้าวอ้าวขาติด
โอเค
ตอนนี้ต้องเดินหน้าฝั่งนี้
เดินหน้า
อ้าวโอเคโอ้เสือเก่งเนาะ
โอเค ยกทีละสองตัวก็จะยกให้ดู
โอ้ท่านนั้น
ระดับไหนแล้ว
ไม่ต้องให้พี่เขาช่วยยกทางนั้นนะ เสียงหอบแห้งแท้
วางไหนครับเลย
นี่แหละตรงนี้
อันนี้นะอ๋อ
ค่ะเอาความยาวแบบนี้เลยค่ะ
หนึ่งสอง
โอ้ ย
เออ
แต่มันหนักจริงๆนะ FC หนักมากๆเลย
มันเป็นไม้อะไรนะพี่เขาเรียกว่าไม้อะไรนะ
ไม้มะค่า
เออไม้มะค่า
ไม้มะค่า
ไม้มะค่า
เราก็มีโต๊ะนั่งกินข้าวแล้วนะคะอยู่กับที่นอนเลยนะคะโต๊ะกินค่ะ
โอเคพี่เดี๋ยวผมขอตัวก่อน
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งไป
เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวให้น้องเขาจัดการ เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ
ตรงนี้นะ
อ่ะลืมจบคลิปให้ด้วย
จบคลิปเหรอ สวัสดีครับก่อนสิ
จบได้เลยตกแล้วตอนนี้เหนื่อย
นี่จะเดินทางวันไหนอะพี่สาม
จ๋า
จะเดินทางกลับสุรินทร์วันไหน
ขอบคุณครับสวัสดีครับยังไม่จบอีกเหรอ
เมื่อกี้ขอโทษด้วยเด้อยกหนักๆเจ้าสต็อปคลิปไปตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่ได้เลย
เอ้า
<laughs> เพิ่งเปิดคลิป ใช่ไหม่
ไม่ใช มัน10 นาทีเสือถ่ายตลอดอุ้ยสมออัพพี่เสือจบคลิปแล้วนะครับสวัสดีครับ
ตอนที่ยกอาน่ะไม่ได้เปิดเพิ่งเปิดเดี๋ยวนี้
เปิ ด